สวัสดีครับ
ค่ะ แตงโมสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะช่วงค่ำๆแลงๆค่ะ
ครับผม มายังแตงโม
เย้
โอ้ บ่เฮ็ดหน้าก็ได้เขาเนาะแตงโมเนาะเหงาอีกเหงาทั้งที่ ครับ โอ้ เต็มรถ
เอ้า 19กระสอบ
19กระสอบ
แม่น
กุ้มให้เพิ่นสอบหนึ่งเพิ่นก็บ่เอา
แม่น
ไอ้ค่าเพิ่นเซาหน้าครับทงของแตงโม
ค่ะ ค่ะ
ครับหน้าหาไรครับเพิ่นแบ่งมาแล้วได้19กระสอบ
ค่ะ
สิขึ้นให้เพิ่น
ค่าปุ๋ย
กระสอบครับปุ๋ยคายังกระสอบหนึงเพิ่นก็เอาเฮ็ดจังได๋ก็บ่เอาครับขอขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผู้เพิ่นมาเซาหน้าหลายๆเนาะครับเนาะแต่ว่าแตงโมเพิ่นก็ได้เลี้ยงพวกน้ำเครื่องดื่ม
ค่ะ ค่ะ
ค่าทางไอ้เจ้าของหน้าไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพิ่นก็เลยบ่เอาน้ำให้คุ้มให้จังได๋ก็บ่เอา
ค่ะ
19กระสอบนะครับได้มื้อนี้หมดนี้นะครับข้าวเหนียว
ค่ะ
ได้กินข้าวเหนียว
ค่ะ
ครับของแอดยิมไอ้ข้าวเจ้าแต่ว่าจักสิบ่ได้จักสิได้กระสอบบ่ทงแอดยิมอันนี้ทงของแตงโม
ค่ะ ค่ะ
ครับจุดทงอยู่บ้านสำเภาปาดที่มีข้าวงามๆแตงโม ครับคุณครับไปเฮ็ดกองกฐินมื้อนะครับอยู่บ้าน
ค่ะ 19ค่ะ แต่ว่ากัน ก็อย่าลืมนี่ค่ะ
ครับผม
4106
4106ไปแก้เข้ามานี่ครับเห็นบ่4รถแตงโม
4106
โอ้ครับ4106 16กับ19เป็นตัวเดียวกันนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับ FC ท่านใดสิไป ตำเล่าวมื้อแลงครับตำส้มตำเล่าวนะครับต้องสามัคคีกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับสิไปต้องสามัคคีกันนี่มื้อแลง
ค่ะ
ครับท่านบ่ละแตงโมครับท่านเนาะครับเนาะสิท่านอยู่สิลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ช่วงแอดยิม กับแตงโมครับ เฮ็ดกองกฐินอยู่นั่นครับมัดผลไม้แล้วก็แอดยิมก็ไปสั่งเพิ่นเฮ็ด
ค่ะ
ไอ้มาเฮ็ดไอ้สีเพิ่น ไอ้แม่ครูเพิ่นถวายเตียง
ค่ะ
ให้ทางวัดศาสนบทวรารามแอดยิมก็เลยไปสั่งให้ทางร้าน เฮ็ดป้ายนะครับเฮ็ดเป็นชื่อแม่ครูถวายโดยแม่ครูหอมหวน
ค่ะ
ครับถวายเตียงเนาะครับก็เฮ็ดพ่นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับแม่ครูเพิ่นก็สั่งตะโดนนั่นแหละค่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดงานให้แม่ครูเรียบร้อยครับตะโดนเด้อ <laughs> ครับเพราะว่าคันเอาไว้โดนยันไอ้พ่นมันยันมันเก่าอะนะ
ค่ะ
ครับพ่นให้ใหม่ๆเลย ครับมื้ออื่น บอกบุญนะครับเนาะผู้ใดสิมาร่วมกฐินกับแม่ครูหอมหวน
ค่ะ
ครับกลับมาเด้อครับเด้อที่บ้านเลขที่570หมู่10 ครับหอปู่ชีพขาว 998 ครับผมแล้วก็
ค่ะ 998 ค่ะ
มีปาฏิหาริย์ขึ้นเด้ ครับเมื่อเช้านี้ช่วงแอดยิ้มขึ้นไป ปู่ก็เปิดเพลงอยู่รถเบนซ์
ค่ะ
ครับแล้วก็ ช่วง บัดนี้หลังบ่ายหรือบัดนี้ช่วงวักบ่ได้ไป รถไปจอดไว้ข้างใน แม่ครู่ก็ไปวัดสาสนุบลพุ่นละ
ค่ะ
รถเปิดเพลงอีกแม่อันแตงโมรถล็อกไว้น่ะเปิดเพลง
ค่ะ
ครับทุกไปปูเปิดเพลงนี่กลับมาได้บ่ แล้วก็อิหยังอีกบ่ครับลำรองนั่นละ
ค่ะ
ครับผมเข้า19กระสอบพี่น้อง
ค่ะ
สามัคคีกันไว้สิลงแล้วเด้นี่
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันพระ
ค่ะ
<laughs> ครับขึ้นเราว่าได้แอดยิมเตียวลงจากรถมาไว้เตียงก่อน
ค่ะ
นะครับเนาะครับผม แล้วก็อย่าลืม ค่ากับข้าวกับน้ำค่าตำไทยตำเหล้ามาแรง
ค่ะ
ครับผมมีตัวใดเนี่ยแตงโม
ค่ะมี10เอ้ยหยังก็ยิ้ม
19
ค่ะ
19แล้วก็ 17แล้วก็ช่วงแตงโมขึ้นไปช่วงกว้านเนี่ยเพราะว่าแอดยิมค่าจนได้
ค่ะ
CFC อยู่ ปูให้ตัวใดครับ
ค่ะก็มีอยู่19 16แล้วก็60แล้วก็17ค่ะยิ้ม
ครับให้ผู้ใดเนี่ยครับ
แล้วก็997ค่ะ
ให้ผู้ใดเนี่ยครับ997นี่
997นี่ปู่บอกแกว่าไอ้หยังก็กฐินปู่ตาค่ะยิ้ม
โอ้กฐินปูตา
ค่ะ
สายา997 เพราะว่าแอดยิมเก่าไปที่แม่กู้สร้างมานะครับป้ายบักไงป้ายกฐินแล้วก็แขนให้เรียบร้อยสายา997กฐิน997 กฐินปูตา997แม่ครูหอมหวนเทียแม่ครูหอมหวนเนาะครับแล้วครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมเพราะว่าปูตาเปิดเพลงเบิดมือมื้อนี้
ค่ะ
ครับปูตาเปิดเพลงเบิดมือแต่โม่เบิ่งกดนี่ให้ยิ้มมันเต็มไปครับ
เอา
ครับ ครับผมเปิดเพลงเบิดมือครับแล้วก็ อย่าลืมมื้อนี้แอดยิ้มเนาะครับปูก็บอกให้ยิ้มบอกอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ครับแอดยิ้มเอา คุณศาสตร์สุดท้ายนะครับเพิ่นร่วมบุญมา ครับร่วมบุญมา กองกฐิน กับแม่ครู่หอมหวนนะครับปูให้คุณศาสตร์สุดท้ายคันอยากมาหาพ่อก็อยากให้มาพ่ออยากเห็นหน้าอยู่ซั่นว่า ปูก็เลยให้คุณศาสตร์สุดท้าย17ตัวเดียว
ค่ะ
แล้วก็ให้คุณวัฒนากะ17ตัวเดียวกันคุณวัฒนากิตตชัยนะครับเนาะสายบุญสายใหญ่อีกท่านหนึ่งครับแม่นสิได้บ่ได้เพิ่นก็ร่วมบุญมาคือเก่าครับขอขอบบุญขอบคุณหลายๆให้17คือกันย่านน้อยนาปราสาทสุดท้ายเนาะครับเนาะครับให้สุขๆมันๆแต่ว่าได้ยินว่าปูให้แอดยิมกับ FC นะครับ19บัดนี้อัน17ปูว่าอยู่ข้างล่างแต่โม่แม่นบ่17อยู่ล่าง
ค่ะ
ครับ 19อยู่บน
19 ค่ะ
ครับพี่น้องก็ฟังเอาเด้อครับเด้อทางนี้ก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวแอดเยี่ยมจีโซ่กำลังแตงโม
ค่ะ
ครับเอาสอบเข่าลงป๊าดแตงโมคือได้ครับเถอะวะ ป๊าด ดู
ค่ะ
ครับ19กระสอบบ่แตงโม
ค่ะขอให้มาเนาะค่ะสำหรับ19ค่ะ
ครับยิ้มนี่ยิ้มก็ดีไปสร้างตับกฮงอยู่เด้19ก็ได้ว่า เขาก็ได้19พอดี
ค่ะ
คุ้มเอาขึ้นให้เพิ่นเท่าใดเพิ่นก็บ่เอา
ค่ะ
จะแม่นดีครับผู้เฒ่าผู้เฮ็ดหน้าก็ได้ โอ้เป็นเฮ็ดหน้าให้ด้วยกินเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับ เอานักดีดี คันบ่แม่นมันพระสีไปสุปูสันเนาะแตงโม มันพระ ครับ19กระสอบ แตงโม
เอาลงเบิดเลยบ่มันสิ
บ่ลงไปดอก ครับ เมื่อนี้ห้องสนั่นหอ
<laughs> 19มาตั้งหลายรอบ
19มาตั้งหลายรอบแม่คู่แสนแตก
ค่ะ ค่ะ
ครับฝากแตงโมเพิ่นไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้
ค่ะ
ครับซื้อตำบักหุ่งให้เขาเต็มๆ
ค่ะ
นะครับเขาวันไหนแตงโม เวลาเท่าไหร่
ค่ะ บ่าย 3ค่ะประมาณบ่าย
บ่ายสามครึ่งเนาะ
3 เนาะค่ะ
ครับยิ้
บ่าย 3 ครึ่งแล้วก็บ่าย 3ตรงอีกค่ะ
มกำลังกันเฮ็ดป้ายแม่ครัวอยู่เห็นแต่ห้องแตกเซลๆกำลังกินข้าวในแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับเสียตัวงอกก็ได้เพราะเสียตัวงอก ไอ้ที่จ้อยร้อยเอ็ดก็ได้เพราะไอ้ที่จ้อยร้อยเอ็ด ครับอันนี้แหละครับดวงไฟดวงมันเนาะ ครับ เพราะว่าปูเด่นรถเบิดมือเด้
ค่ะ
ครับเฮ็ดหน้ามันเมื่อยอยู่นี่ส่วนเพิ่นสิได้เนาะ ครับขนาดไปหิวสอบไปซื้อกับเมื่อย เดฟซีเด้อ ครับ อันนี้เพิ่นว่าเอาเขาขึ้นเหล้าบัดนี้
ค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ตากเขาให้ปูเด้ ฟันเขาให้จิตจ้อยแล้วก็มา ครับเงินก็จะได้กอดเขาให้ปูพร้อม ครับให้แม่ครู่พร้อมไอ้ที่ไปดูไปซีมันนะแม่แตงโม ครับมื้ออื่นก็จะได้ให้สอบ เพราะว่า ไอ้ที่จ้อยร้อยเอ็ดจะได้เมื่อบ้านแล้ว ครับผมอย่าลืม มื้อแลงโอ้บนสอบเขาเลย ครับ ครับถือไว้ทั้งรถพร้อม
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ก่อน เดี๋ยวสิ
ได้ก็
แคปภาพ
ครับนี่ก็ที่เหลือไว้ทั้งรถนะครับ ครับผม
บ่มีท่าจมเลยตัวนี้ <laughs> บ่มีท่าจมเลยตัวนี้
นะ เตรียมมากครับ แต่เมื่อวานขอค่าจวงมากันว่า
<laughs>
พูดแล้วเฮียนบ่ดูเฮียน <laughs> ตาจวมนะครับ19ถุง
ค่ะ
ครับ ว่าได้หลายก้อน ได้หลายก็ของปูตัวแตงโม
ตกเด้อแตกเด้อ
ได้หลายก็ของปูอยู่ ไอ้ปูไปเอาปูไปเกี่ยวเขากันนี่มันนี่ก็ได้เขาขึ้นเหล้า
ค่ะ ค่ะ
ปูได้15
พูดได้15
โอ้ยเลขออก15
<laughs> ลืม
แม่นดี
ค่ะ กับ15กับ19ยิ้ม
15กับ19
ค่ะช่วงบ่าย 3ออก15กับ19
ปูไปเอาเขาในโยนทงบันในท่อนน่ะ ได้15ถุง
ลืมแล้วค่ะเพราะว่าอยากงานหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ
พากันเรื่องแม่คู่กันเรื่อง ยากงาน
ก็เลยลืมลงให้ FC อีกต่างหาก
15กับ19มานำกัน
ค่ะ
วันนี้19มาอีกได้มาเอาช่วงค่ำๆนี่
ค่ะ
ครับผมก็ขอให้ซี่นะครับเนาะครับ ท่านที่สี มาร่วมบุญมื้ออื่น
ค่ะ
ครับก็สิเอาไหนมาร่วมกับแม่ครู่กองกฐินก็เอามาได้เนาะครับเนาะครับเพราะว่าทางแอดยิมแอดแตงโมก็ รออยู่กองกฐินนั่นละรออยู่หอครับเพราะว่าก็
ค่ะเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อโฮม
มือห้อมครับ
ค่ะ
ยามมื้อแลงครับเป็นพระคุณเจ้าทั้งวัดสาธุนบลครับมา
ค่ะ ค่ะ สวด
สวดครับสวดกองกฐินนั่นละ
มนต์ค่ะ
ครับผมก็ร่วมบุญนำกัน
ค่ะมื้ออื่นแม่จ้อยก็สิมาได้ยิ้ม
แม่ข้าวหมากไงก็สิมาโทรมาหายิมแล้ว
โอ้
สิไปห่อข้าวต้มเสี่ยวตวงมาพร้อม
ค่ะ
ครับผมแล้วก็สีข้าวไหม้มาห่อข้าวต้มพร้อม
ค่ะ
ครับผมแม่ข้าวหมากไงโทรมาแล้วครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามื้อนี้ยิ้มเห็นช็อตเด็ดเนาะค่ะเสียถั่วงอก
ครับ สวัสดี ก็ฟ้อนอ้อมรถ
<laughs> ค่ะ
กาเมียร้อยฟ้อนก่อน
เนี่ย
ไอ้เฮาหันหลังให้ไปร้อยฟ้อนอ้อมรถ วันนี้ยินเสียงเพลงผู้เปิดเพลงอันนี้ก็ต้องเงินนะครับเห็นความเสียส่วนบุคคล
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ผู้เมีย วันใดไอ้เสียทั่วงอกเฮ็ดไอ้เวียกกับยิ้มโยกำลังไอ้แขนบักไม้อยู่นะครับอยู่กองกฐินผู้เมียไปร้อยฟ้อนอ้อมรถดีใจแล้วได้ยินเสียงเพลงผู้เปิดรถบัดนี้ผู้เมียฟ้อนแล้วผู้เมียมา ยิ้มก็ได้ยินเสียงเอาว่าเสียงแม่ครู่เปิดเพลงว่าซั่นฟังไปฟังดีมันเสียงรถปูนะครับจอดอยู่ผู้เดียวครับดังเพลงดังเองครับเบิดมือมื้อนี้ครับตั้งมื้อคืนวัน
ค่ะ ค่ะสำหรับ19เด้อค่ะกับข้าวกับน้ำแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะวันที่16บ่ยิบ
วันที่ 16 พฤศจิกายน
16 พฤศจิกายนเฮาก็อย่าลืมค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นำค่ะ
ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยปูก็ย้ำว่าแต่ว่าสิบ่มาแม่นก็เป็นคนเสียสมบุคคลปูก็บอกว่า19อยู่บน17อยู่ล่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมมักก็ตามว่ามักก็ผ่าน
บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
ครับทั้งช่องเป็นแค่หน้าทางครับแอดยิ้ม แอดแตงโม แอดไอมีวะ ครับแอดไอนะครับเนาะก็จะขอให้ FC ทุกท่านมื้อนี้ได้เบิ่งคลิปแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆ ครับคิดเงินให้ได้เงินครับคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาด้วย
19 17
19 16บ่
เอากับ 60ค่ะแถม 60ค่ะ
16เอา กับ60 60เริ่มบ่ได้เด้ครับเพราะว่ายิ้มโอ้ยเมื่อคืนกับปฏิหารยังงันช่วงนั่งกินข้าวอยู่
ค่ะ ค่ะเพราะว่าปู่ให้60ได้มื้อนี้ยิ้ม
ครับผู้ป่วย60บ่
60ตั้งแต่ช่วง เว้นๆ
โอ
แต่มั้นบ่มา
ครับผม โอ้มา
ค่ะ
ยังคะแนนมาเนาะครับ
ค่ะยังบ่มา
ปูให้โชค60แต่ว่ายังคะแนนมาบ่เนี่ยอาจสิมามื้อแลงเพราะว่า60ได้แก้เข่า
ค่ะ ค่ะ
เขาแก้เข่าแล้ว19 กับ19กระสอบ
<laughs> ค่ะ
อันรถเสียจ้อยรถที่จ้อยไปแก้เขายุ่นอัน หน้าดอนเขาปูเขาแม่คู่นั่นเขาปูตานั่น15สอบออกแล้วเด้
ออกแล้วค่ะ
19ก็ออกแล้วปูให้รถห้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับก็มาเทิงเขาเทิง15แม่คู่ยังว่าลงปลาร้าก็มาเพิ่นเรื่องสอบเขาเพิ่น
ค่ะ
<laughs> ครับสอบเขาที่มามื้อนี้15สอบจำได้อยู่
ค่ะ ค่ะเอาโชคๆหมานๆเด้อค่ะ
ครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆคร
สัวัสดีค่ะ
บครับ ไปเที่ยว ตั้งจังหวัดตั้งประเทศกันสุขๆมันๆมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ครับ19 16 60มาซั่นว่า90ก็อย่าลืมครับผมบ๊ายบายครับ